โอ้ สวีดัสสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับ channel วิลลี่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ดูก็รู้นะเราอยู่ในโหมดไหนอะไรยังไงนะคะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือเราจะมายิงเป้านะคะ มาดูว่าความไก่ของเราเนี่ยจะไก่ขนาดไหน จริงแล้วเล่นไม่เป็นแน่ทุกคน เฮ้ยใคร ใครบางอาจฮะ เรามาเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองยิงมั่วๆดู ดูดู โอ้เกือบเกือบเกือบ อ่าไม่รีโหลดกระสุนให้เราแล้วฮะ อืมเป็นไงขึ้นหนึ่งพันเลย คลิปนี้ไม่ได้สอนอะไรเลยนะคะ แค่จะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะคะ ใครวะ สงสัยพวกข้างในนะทุกคน แต่เหมือนว่ามันตั้งใจมากเลย เหมือนว่ามันตั้งใจอันนี้เรา เราข้างบนบ้าง อุ้ยอุ้ยรีบไม่ทันไม่ทันไม่ทันลอยมาหน่อย อุ้ยเกือบเกือบ เอาไหนดีให้เลือกเลยทุกคน อ๋อจะเอานี่แหละคุยคนเดียวก็เป็น เอาไอ้ตัวนั้นแล้วกันไอ้ตัวนั้นเห็นไหม เดี๋ยวสองหกหกไปดูไอ้นี่ที่มันขึ้นไหวได้ เฮ้ย มามาเฉียดไปหนึ่งเมตร นี่ อืม นี่โดนไปได้ทุกคน เป็นไงคนโหดอ่ะ คนโหดก็ต้องทำแบบนี้ แบบนี้อ่ะ คนโหดเขาก็ทำแบบนี้ทุกคน คือเราก็ไม่ได้เก่งนะเราอ่ะที่จริงเราเล่นไม่เป็นเลย คือ ยิงก็ยังยิงไม่โดน เล่นก็ไก่ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ วันนี้เขาเป็นเป้าแทน เป้าอะไรจริงแล้วยืนยังไงเนี่ย เพื่อ ถึงไหมเนี่ย อ๋อถึงแค่ข้างบนนั่นเฉย นี่ เกือบเกือบ นั่นเดือดร้อนทุกคนปังเอื้อไม่ได้ ต้องคงบอกภารกิจเรา โดดยิงเหรอ คือเราตั้งคุยคนเดียวไม่มีคนอยู่เราด้วยเลย คือเสียงมันโหดเกินไหม เราไม่ใส่ muzzle ใส่เก็บเสียงดีกว่า อ๋อ อี อ๋อทำไมมันอันนี้ไม่ได้ล่ะ โอเค เออ เสียงมันได้ชอบชอบ ชอบเสียงแบบนี้อ่ะ ชอบเสียงแบบนี้อ่ะ ชอบ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็เราก็มาแค่เล่นๆเฉยๆนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะทุกคน แบบมันอาจจะฟุกอะไรประมาณนี้อือ ดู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 เสียงการเล่นนะคะ ง่ายๆเองนะมันไม่ได้ยาก ดู ดู ดูดิ เรียงคนนี้บ้าง ปัง ปัง คนบ้างคนบ้าง ปัง ปัง คนจะไปจัดตรงนั้นไม่ถนัดหรอ อืม เกือบแล้วนะ โอเค มันยากโอ้ย มันยากมากอะไอเนี่ย อุ้ย โอ้ย โอเค ถึงไหมตรงนั้นอะโอเคตรงนั้นก็ได้ ตรงนั้นนะทุกคน เอาเห็นเป็นสโคปแล้ว อุ้ย มันง่ายก็คือมันเป็นเป้านิ่งไง ถ้าเป้านิ่งๆเนี่ยมันจะง่ายนะทุกคน ถึงแม่ตรงนั้นถึงเฉย อืมสมมติศัตรูอยู่ระยะไกลนะทุกคนเป็นยังไงเป็นยังไง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ๊ะกด subscribe ให้ด้วยนะทุกคน คลิปนี้นะ ถึงถึงถึง ภารกิจสุดท้ายของเราก็คือยิงเอเอตัวเนี้ย ยิงตัวนี้นะทุกคน โอ้ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย